ก็สวัสดีครับผมชื่อ OhmTKgo วันนี้นะครับเราจะเอารถไฟฟ้าไปแคมปิ้งนะครับ แต่แต่ตอนนี้ขอตัวไปเรียนขี่มอเตอร์ไซค์วิบากก่อนนะครับ วันนี้ทางค่อนข้างนิ่มเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะครับ วันนี้ได้หัดใช้เกียร์หนึ่งสองสามแล้วครับ เรียนเสร็จแล้วนะครับ แล้วใช้ทางเขื่อนแม่กวงทางบ้านปราสักงามนะครับ แล้วขับรถผ่านสะพานถึงในเขื่อนแม่กวงครับ บนสะพานมักมีคนมาถ่ายรูปกันนะครับ ทางไปบ้านปราสักงามถึงจะเป็นทางดินแต่ก็เรียบอยู่นะครับ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็มาโผล่ทางพร้าวแล้วนะครับ ถึงแล้วครับสวนฮั่นนะ ทางเข้าเป็นดินนะครับ แต่รถเก๋งก็มาได้ มีพื้นที่ให้กางเต็นท์เยอะอยู่นะครับ Rooftop tent ได้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เรากาง awning ก่อนนะครับ เราสามารถกางคนเดียวได้เลย ต่อไปมาดูวิธีกางเต็นท์กันนะครับ เราเลือกใช้ maxX Hornbill ครับ สามารถกางได้จากด้านเดียว ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ กางเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาดูข้างในกันนะครับ นอนสบายมากเลยครับ ไปดูลำธารกันครับ น้ำค่อนข้างจะขุ่นเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ น้ำไหลแรงนะครับ เล่นน้ำต้องระวังนะครับ โชคดีคืนนี้ฝนไม่ตกนะครับ เช้าแล้วมีหมอกลงด้วยนะครับ อาหารเช้าของเราเมนูแรกคือไข่ตุ๋นนะครับ น่ากินมากเลย อันนี้คือคือกุลัดเนื้อนะครับ จากชิครูมใบกลมกาแฟ พร้อมแล้วครับ มากินข้าวกันครับ ที่นี่อากาศดีมากเหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับ ชิลมากเลยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ